สุดวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนไทยก็จะมองกลับไปยังบ้านเราอีกว่าเราช้ากว่าเขมรไปไหมเพราะวันนี้ปรากฏว่าทางเขมรเขาไปเอาผู้ช่วยทูตทหารใช่ไหม
อืม ค่ะ
ของประเทศมหาอำนาจไปดูแล้วเขาก็อ้างว่าเนี่ยไทยโจมตีเขาถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เห็นบอกลงตรวจสอบพื้นที่สมรภูมิอันอะไรนะอันเซตพลัส
อันเซสพาสจังหวัดพระวิหาร
นี่ฮะจุดประสงค์ในครั้งนี้เพื่อกำลังจะโจมตีไทยนั่นแหละว่าไทยเนี่ยไปโจมตีเขาโดยเอาทางด้านผู้ช่วยทูตทหารเห็นบอกว่าในทั้งสองมหาอำนาจและก็สมาชิกอาเซียนลงไปดูนะฮะล่าสุดวันนี้น่าสนใจ เห็นบอกว่าของเราก็จะเชิญเหมือนกันถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เราก็จะเชิญเหมือนกันปรากฏว่าวันนี้เราไปคุยกับอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์เพื่อให้อาจารย์วิเคราะห์ว่าคือเขมรเองเนี่ยเขากำลังเดินเกมแบบนี้เนี่ยนะฮะแล้วเขาพาผู้แทนหลายประเทศเนี่ยลงไปดูในพื้นที่อาจารย์วันวิชิตก็พูดตรงๆเราเนี่ยเดินเกมช้าเม
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมให้เขมรเนี่ยชิงตัดหน้าไปได้ก่อนอีกแล้วคืออาจารย์ท่านบอกผมเองไม่อยากจะคิด
อืม
เรามันมีไส้ศึกหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมคือทำไมมันทำก่อนแล้วเราบอกเดี๋ยวเราก็จะไปเชิญทูตทหารมาเหมือนกัน
ค่ะ
ก็มันไปแล้วอ่ะ
อืม
เขาไปแล้วเดี๋ยวหาพูดไม่เพราะอีกกำลังสงสัยเรามีไส้ศึกอาจารย์ว่ายังไงเมย์
อาจารย์บอกว่าการทูตเราเนี่ยคือเป็นการต้อนรับเสมอไม่ใช่เชิงบวกการเมืองก็ปวกเปียกพอการเมืองไทยมีท่าทีแข็งกร้าวเขมรก็จะเป็นท่าทันทีเพราะฉะนั้นวันไหนที่เราตั้งรับเขาก็จะรุกเราเสมอแบบนี้คืออาจารย์บอกพูดแล้วก็เหนื่อยใจค่ะแล้วก็บอกว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีประเด็นการทูตที่เราตั้งรับแบบนี้พูดได้คำเดียวว่าไม่เก่งรัฐบาลขาดประสิทธิภาพถึงแม้ช่อง8เมื่อคืนยังถูกตัดสายอาจารย์บอกแบบนี้ต้องรอหลักฐานอาจารย์ก็เลยคิดว่าพูดให้คนสบายใจบ้างก็คงดีถึงเวลาที่จะต้องมีการมาพูดแล้วจริงๆมันพูดได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องที่บอกว่าการ
หนึ่งนะอาจารย์พูดเรื่องไอ้ฟักคืออะไรวะเนี่ย ไทยเราเนี่ยเดินตามเกมตามกรอบกติกาเสมอไม่ออกนอกกรอบเลยผมอยากจะพูดเทียบว่าฝรั่งไม่ได้ดูหนังเรื่องไอ้ฟักและไม่รู้ว่าไอ้ฟักเนี่ยเป็นคนดีมีแต่คนเข้าใจว่าฟักเป็นคนไม่ดีก็เหมือนกับที่เขมรทำกับเราใช้สื่อโซเชียลฟ้องชาวโลกอาจจะมีคุณภูมิธรรมคนเดียวที่รู้ว่าไอ้ฟักเป็นคนดีไม่ได้ทำร้ายแม่เลี้ยงสมทรงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเปิดภาพอาจารย์นิดหนึ่งคุณผู้ชมผมเคยดู
เออ
เรื่องเกี่ยวกับคำพิพากษา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คำพิพากษาและสมัยก่อนตอนเป็นเด็กผมดูรู้สึกเป็นละครช่อง3เขาอะ
อืม
ดีมากเรื่องที่ว่าอีสมทรงอะมันเป็นคนบ้า
อืม
และไอ้ฟักเนี่ยไปอยู่กับแม่เลี้ยงคืออีสมทรงจำได้ใช่ไหมฮะและประเด็นคือคนก็ไปลือว่าไอ้ฟักเนี่ยได้กับแม่เลี้ยง
อืม
ทั้งที่ไอ้ฟักเนี่ยเป็นคนที่โคตรดีเลยปรากฏว่าหลังๆคนก็ไปพิพากษาว่าไอ้ฟักได้กับแม่เลี้ยงอีสมทรงคนบ้าสุดท้ายคำพิพากษาของสังคมเนี่ยไอ้ฟักเนี่ยจุดจบมันก็เลยอเนจอนาถทั้งที่ไอ้ฟักเนี่ยมันเป็นคนดีปรากฏอาจารย์กำลังบอกเนี่ยมีแต่คุณภูมิธรรมเนี่ยเหมือนมองโลกในแง่ดีเกินไปเข้าใจว่าไอ้ฟักเป็นคนดีแต่กำลังบอกฝรั่งมันไม่รู้หรอกไอ้ฟักเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ อืม เออ เออ
เธอเล่ามั่งดิทำไมต้องให้ฉันขึ้นอารมณ์แบบนี้พอพูดเรื่องไอ้ฟักเนี่ยนะฮะอะไรยังไงต่อ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าคือถ้าไปเปรียบเทียบเนี่ยฝรั่งเขาไม่ได้มาดูรายละเอียดหรอกทำให้ตอนนี้เขมรเขาเดินเกมจิตวิทยาชิงธงนำไปก่อน
นี่ไง เขมรมันไม่รู้ว่าไอ้ฟักเนี่ยมันเป็นคนดีก็คือกำลังจะบอกว่าไม่ใช่เขมรต่างชาติ
ต่างชาติค่ะ
เราต้องบอกเขาคือตอนนี้เราคงเหมือนกับไอ้ฟักมั้งใช่ไหมเป็นคนดีเกินไป แล้วเขมรเนี่ย มันก็ไปบอกต่างชาติในภาพที่ว่าเราเป็นคนดีแต่ต่างชาติมองเราเป็นไอ้ฟักไปแล้วหรือไม่
เรารังแกเราเป็นประเทศที่ไปรังแคประเทศเล็ก แต่อาจารย์ไม่ได้พูดแต่จริงๆรัฐบาลเขารอรวบรวมหลักฐานก่อนอยู่หรือเปล่าเขาถึงจะเอาไปบอกต่างชาติได้มันต้องชัวร์
นี่ แล้วเนี่ยเขมรนำเราไปอีกแล้วเขมรเดินเกมจิตวิทยาชิงเราไปอีกแล้วการสื่อสารให้คนเข้าใจเนี่ยเขมรมันเก่งตรงนี้มันทำให้เขาเข้าใจได้ว่าประเทศใหญ่ไปรังแกประเทศเล็ก นี่ฮะ มีเสียงอาจารย์ใช่ไหม
นี่ค่ะ
ที่กำลังพูดว่าคุณภูมิธรรมบางทีเนี่ยคุณภูมิธรรมรู้อ่ะคุณภูมิธรรมเข้าใจว่าไอ้ฟักเป็นคนดีแต่ต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้รู้เหมือนเราเนี่ยนะฮะฟังเสียงอาจารย์หน่อยสิ
คือผมคิดว่าหลาย ๆ ประเทศคือแทนที่เขาจะประนาม หรือว่าเกิดการตั้งคำถามว่าทำไมไม่หยุดยิง แค่นี้ง่าย ๆ มันก็ทำให้เราควรจะตั้งข้อคำถามกลับไปยังประเทศต่าง ๆ เหล่านั้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมคิดว่ากัมพูชาเล่นเกมล้ำหน้าเรา1ก้าว ตลอดนะครับเพราะว่าเราก็บอกมีแผนจะพาผู้ช่วยทูตทหารไปลงพื้นที่ วันนี้เขาก็ลง นะฮะผมไม่อยากจะบอกว่าเราช้าหรือเรามีไส้ศึกมีสปายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่การคิดทะลุแบบนอกกรอบแล้วติดกลไกตัวเองมากเกินไปบางทีทางกัมพูชามันเขาเป็นอะไรนักรบแบบสัญชาตญาณอะไรที่คิดว่าชิงความได้เปรียบเขาเอาก่อน นะครับเพราะงั้นผมคิดว่า นั่นชี้ให้เห็นว่าความแตกต่างก็คือการทำงานเป็นทีมของสองประเทศแตกต่างกัน นะครับฝ่ายความมั่นคงฝ่ายทหารเรากองกลุ่มความได้เปรียบแต่ฝ่ายการเมืองและฝ่ายการต่างประเทศเนี่ยเราเห็นแล้วว่า ไม่ได้สนใจอีนังคังขอบเลยนะครับคือไม่ได้มีทำการบูรณาการแต่ดูกัมพูชาเดตั้งแต่พ่อลูกยันทีมโฆษกมาลีทหารมันเป็นเนื้อเดียวกัน นะมันเป็นทิศทางเดียวกันคืออะไรก็ได้ที่มันลุกนำไปสู่ความได้เปรียบต่อประเทศไทยเขาทำหมดนะคือถ้าสมมติการหว่านแหมันอาจจะหว่านไปมั่วนะแต่มันอาจจะได้จับปลาได้สักตัวมันก็คุ้มนึกออกไหมครับนี่คือเกมของกัมพูชาที่ใช้สัญชาตญาณเล่นแต่เราเล่นตามกรอบกติกาไม่มีใครรู้หรอกครับถ้าตามกรอบกติกาโทษนะฝรั่งไม่ได้ดูหนังเรื่องไอ้ฟักนะครับแล้วไม่ได้รู้ด้วยว่าไอ้ฟักเป็นคนดีแค่ไหนเขาก็เชื่อว่าไอ้ฟักเป็นคนไม่ดีเพราะมันใช้สื่อโซเชียลไง นะอาจจะมีคุณภูมิธรรมคนเดียวที่รู้ว่าไอ้ฟักเป็นคนดีไม่ได้ยุ่งกับแม่เลี้ยงสมทรง นะครับแต่ฝรั่งไม่ได้ดูเรื่องพวกนี้ดังนั้นผมก็บอกสื่อโซเชียลมันมีอิทธิพลมหาศาลดังนั้นเขายิงกวาดตู้ไม่ล่วงหน้าเนี่ยทำให้คนเขามองว่าเฮ้ยประเทศใหญ่รังแกประเทศเล็กซึ่งมันเป็นจิตวิทยานะครับแล้ววันนี้การที่ทำอะไรชิงนำล่วงหน้าก่อนเนี่ยต่อให้เราไม่เคลียร์ภายหลังนะครับความรู้สึกที่มารู้ข้อเท็จจริงมันก็จะเบาบางลงแล้วว่าอ๋อเหรอความจริงเป็นอย่างนี้เหรอ นึกออกไหมครับแต่ถ้าคนยิงตู้ไม่ล่วงหน้าคนมันจะมีอารมณ์ร่วมทำไมทำไทย
เห็นก่อนรับรู้ก่อน
ใช่ทำไมไทยทำอย่างนี้ต่อพอมารู้มาแก้ความจริงได้ที่หลังเนี่ยนะครับ คือกว่าจะแก้ความจริงไปได้ตอนนั้นเราก็ตายเสียแล้ว
คนก็เชื่อไปหมดแล้ว
ใช่ครับไม่มีประโยชน์เลยครับ นะฮะผมมองว่าคือณขณะนี้เราต้องกดดันนะครับไปอย่างต่างๆนานาว่าหนึ่งฝ่ายการเมืองคุณเนาะโอเคไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของยุทธวิธียุทธการแต่มีฝ่ายการ PR สื่อสารผมร้องขอนะครับว่าเพจแพลตฟอร์มไอ้ภาษาไทยมันไม่เพียงพอหรอกครับให้คนไทยภายในประเทศไว้ใจหรือสะใจกันเองไม่ได้เราต้องมีเพจแพลตฟอร์มภาษาอื่นด้วยภาษาอังกฤษภาษาจีนคนจีนเป็นพันล้านคนนะเขาควรจะได้กระเทาะหรือเขย่าเอาไปคุยความจริงกันต่อหรือมาวิพากษ์วิจารณ์เรามีหน่วยงานที่มีความพร้อมด้านภาษาเยอะแยะไม่ใช่เหรอหน่วยทหารสามเราทัพวิเทศสัมพันธ์ก็มีนะครับกระทรวงการต่างประเทศเห็นเขาไม่ทำอะไรถ้าเราไม่ไว้วางใจก็ลองทำกันเองเนี่ยนะครับขอความร่วมมือเลยอินฟลูเอนเซอร์ผู้เชี่ยวชาญภาษาต่างๆเราต้องทำครับเพราะว่าณขณะนี้เขาก็ใช้ทางนู้นเขาก็ใช้อินฟลูเอนเซอร์นะทุกระดับ นะครับยิงตีหน้าเศร้ามานั่งลงนั่งแรปแวนดงแวนด้าน้ำตาไหลอะไรเงี้ยนะใช้ความตรรกะเป็นประเทศเล็กกว่าจะไปโจมตียังไงอะไรอย่างเงี้ย
นี่อาจารย์พูดน่าสนใจนะ
อืม
คือเราช้ากว่าเขาต้องยอมรับว่าเราช้ากว่าเขามากยิ่งน้องมาลีเนี่ยยังพูด
ค่ะ
fake news ได้ทุกวัน
เออ
แต่ทำไมเรื่องใหญ่อย่างเมื่อคืนนี้ทำไมไม่ออกมาให้เร็วถูกไหม
เราต้องรอเช็คข้อมูลให้ถูกต้อง
เยมาลีเนี่ยมัน fake news มาตลอดเนี่ยนะฮะอันนี้อาจารย์บอกนะไม่ได้ผมพูดใส่อารมณ์นะเราก็รู้ใช่ไหมมาลีมัน
ค่ะ
fake news เรื่องโปรยสารพิษอะถูกไหม
ค่ะ
อันนั้นมันยังแถลงเลยแต่ของเราตูมแล้วยังเงียบอยู่เลยนี่ฮะ รอเช็คข้อมูล
อืมรอเช็คข้อมูลค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นอาจารย์พูดน่าสนใจทำไมไม่ทำแปลภาษานอกจากภาษาอังกฤษ เพจไทยคู่ฟ้าลงจีนบ้างได้ไหมอันนี้เสนอหน่อย
อืมอืม
ขนาดคุณคำผกาขนาดหมออ้ำอ่ะคนที่เป็นนายแบกนางแบกเพื่อไทยที่สังคมมองอ่ะเขายังไม่ไหวเลยกับการชี้แจงถูกไหม
ค่ะ
เอาเพจไทยคู่ฟ้าขึ้นมาหน่อยสิเอาเพจไทยคู่ฟ้าแล้วก็หน้าน้องมาลีขึ้นมาหน่อยที่คุณคำผกาเธอเขียนวิจารณ์อ่ะใช่ไหมฟอนต์เลือกได้แค่นี้เหรอฟอนต์ก็คือตัวทำตัวอักษรคุณเลือกได้แค่นี้เหรอ ได้เจอไหมเจอไหมเอาเพจไทยคู่ฟ้าขึ้นมาหน่อยคู่กับน้องมาลีเขาหน่อยคืออาจารย์แนะนำดี นี่ฟอนต์อย่างนี้ ถึงได้บอกไม่ต้องจ้าง ทีมงานเราก็ไม่ว่างด้วยทีมงานเราน้อยเนี่ยนะกำลังจะบอกเดี๋ยวให้ทีมงานไปทำให้เนี่ยนะฮะทีมงานเราก็น้อยอีก
เออ
เนี่ยภาษาจีนอาจารย์บอกแล้วใช่ไหมภาษาจีน มีแต่เราเนี่ยเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนไอ้ฟักคนดีแต่คนอื่นมันไม่ได้มองเราอย่างนี้เขมรมันนำเราไปแล้วนี่
อืม
แล้วเราจะบอกใครอะมาลีเต้าข่าวเอาเปิดมาลีหน่อยดิ เราต้องแปลเป็นภาษาจีนด้วยไหมว่านางมาลีมันเต้าข่าวทุกวันนี้
เออแปลไปเลยค่ะ
แล้วเราก็มานั่งบอกคนไทยน้องมาลีเขา fake news แต่เราไม่บอกต่างชาติว่าน้องมาลีมัน
เออ
fake news
มีคนเสนอด้วยนะบอกแปลเป็นภาษาเขมรด้วยคนเขมรเขาจะได้รู้เขาจะได้รู้ไม่โดนรัฐบาลเขาหลอกอยู่แบบเนี้ย
คุณจิรายุห่วงทรัพย์ท่านโฆษกฟังอาจารย์แล้วเอาไปทำบ้างนะ
ค่ะ
ภาษาจีนภาษาเขมรทำเลยว่านางมาลีมัน fake news แม่พูดแล้วก็ความรักประเทศอะเนาะ <laughs> ทุกคนแหละแล้วก็ที่พูดนี่ไม่ได้โกรธทีมท่านโฆษกนะอยากให้ท่านรุกแบบนำเขาถูกไหมฮะเพราะท่านคือหน้าด่านที่จะบอกกับคนทั้งโลกไม่ใช่เป็นแค่ไอ้ฟักคนดีที่เรารู้กันว่าเราเป็นคนดีแต่ข้างนอกมันมองว่าไอ้ฟักกำลังได้กับแม่เลี้ยงอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้ยหมดวันนี้จบเวลาตามเวลาแล้ววันนี้จบตามเวลาล่าสุดสถานการณ์มันนิ่งไม่เป็นไรดีแล้วฮะให้มันนิ่งล่าสุดเอาความน่ารักทหารหน่อย
ค่ะ อืม
เห็นบอกเสื้อผ้าคุณผู้ชมบริจาคของให้กับพี่น้องทหารปรากฏพี่น้องทหารเขาก็เอามาใส่มีภาพภาพหนึ่งอะ ความเกรงขามเขาบอกว่าที่เขารบมา
หมดละ
ไหนไม่ใช่ภาพนี้อ๋ออันนี้เหรอ
เนี่ยแหละก็มีผ้าถุงมีเสื้อสีชมพูบานเย็นเนี่ยมีกางเกงสีชมพูบานเย็นแล้วก็มีเสื้อพี่คนกลางเสื้อสีเขียวเนี่ยเสื้อลายตะข่ายอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ ความเกรงขามที่รบมา หายหมดด้วยชุดบริจาค <laughs> นี่แต่ก็คือต้องเอาที่เหมาะสมหรือแม้แต่อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมดูแบบเป็นสีสันสักนิดหนึ่งนะจะได้ไม่ต้องเครียดสถานการณ์มันเริ่มเบาลงก็ดีละนี่อีกอันหนึ่งเปิดมาของที่นำมามอบให้กับทหารเจอแม่เอ่ยเดี๋ยวลองเปิดเอาไว้หน่อยสิ322นี่ใช่ไหมเมย์เห็นบอกเป็นพวกอะไรหวี
หวีหมวกอาบน้ำพวกชุดแบบเราไปโรงแรมแล้วก็มีชุดแบบเซ็ตยิบอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อของโรงแรมเอามาให้ทหาร อันไหนฟังพี่ทหารหน่อยดิ
ส่งให้น้องๆทหารเราใช้นะครับ นี่กำลังใจจากแนวหลังนะครับ ที่ส่งของบำรุงขวัญมาให้นะครับลองแกะดูหน่อยนะครับมโนมมีอะไรบ้าง ตอบด้วยอะไรบ้างอ่ะ ส่งให้น้องๆทหารเราใช้นะครับ นี่ แกะดูอะไร อ๋อที่ครอบหัวเวลา อาบน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองดึงมาดูดิ ที่ครอบหัวเวลาอาบน้ำครับโอเคอีกอย่างนึงก็คืออะไร ครับ
คุยครับ
มีหวีกับอะไรอีก ยางรัดผม
ใช่ครับ
ขอขอบคุณครับแรงสูงจากส่วนหลังครับขอบคุณมากครับเป็นของที่ดีมากๆเลยขอบคุณมากครับกำลังใจจากแนวหลังนะครับที่ส่งของบำรุงขวัญมาให้นะครับลองแกะดูหน่อยครับมีอะไรบ้าง
แล้วจะมัดผมยังไงทหารหัวเกรียนขนาดนี้ นี่แล้วให้หวีพี่ทหารพี่จะหวียังไงหัวพี่ก็เกรียนขนาดนี้แต่ก็ขอบคุณเป็นความน่ารัก
ด้วยอะไรบ้าง ส่งให้
คน
ค่ะ
น้องๆทหารเราใช้นะครับนี่
ไทยอะไรที่สละได้ก็สละแต่ก็ต้องเอาแบบจำเป็น
เอาแบบจำเป็น
เอาแบบจำเป็นนะฮะอ้าวประมาณนี้